โอ้ กุ่งแช่น้ำปลามื้อนี้พี่น้อง พามาเฮ็ดกุ่งแช่นำปลา อืม เนื้อกุ้ง แน่นๆเลยทุกคน ปาดโธ่ กุ้งตัวใหญ่เด้อทุกคน เราจำเป็นต้องได้ตัดมันเนาะ แบ่งออกหน่อยหนึ่ง นี่คือน้ำโซดาเด้อทุกคน เราแช่โซดา อืม แช่โซดาเพื่อฆ่าเชื้อเนาะทุกคนเนาะ ปาดโธ่ แน่นๆเลยอะ ลำมวยทุกคน ลำมวย ว้าว สุดยอดเลย โคตรสวย โอ้ เนื้อขาวจั๊วะทุกคน อืม นี่เนาะ เป็นวิธีการเฮ็ดกุ่งแช่นำปลา เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีตั้งแต่เริ่มต้นเนาะทุกคนเนาะ ว่าเราเฮ็ดหยังแหน่ ไปไปเบิ่งกันเลย สำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะตัดหัวออกแบบนี้ แล้วก็แกะเปลือกออกทุกคน แกะไวๆแล้วทุกคน บ่ต้องเฮ็ดช้าเนาะ เฮ็ดช้ามันสิบ่ได้กิน อืม ต้องเฮ็ดไวๆ มีหยังก็ต้องเฮ็ดไวๆ แกะเปลือกออกนี่เพื่อว่าเฮ็ดให้กุ้งมันมีแต่เนื้อนะทุกคน เข้าใจบ่ อืม แกะแล้วเราก็เอามีดมาแล่ๆๆๆเพื่อว่าจะเอาขี้มันออกทุกคน ขี้นี่เราจะบ่กินเด้อทุกคนเด้อ ถ้าผู้ใดอยากกินติดต่อมา เดี๋ยวเราส่งให้เด้อ ขี้กุ้งเนาะ อืม แซ่บหรือบ่แซ่บเราก็บ่กิน ขี้กุ้งนี่เราบ่กินแน่นอน เอา สำหรับปาดออกแล้วเนาะ ก็จะมาซอยเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้เลย ซอยเป็นตอนนี้เพื่อว่าเฮ็ดให้กุ้งมันมีแต่ตอนน้อยๆนะทุกคน อืม เพื่อว่ามันจะเอาไปใส่น้ำแจ่ว ให้น้ำแจ่วมันเข้าเนื้อเข้าหนัง มันจั่งสิได้รสชาติแซ่บๆแบบนี้เลย อืม แบบที่เห็นในคลิปแหละ มา ไขโซดาก็เอามือดีดป๊อกแบบนี้เลยทุกคน เทจวกๆลงไป
Wow.
แล้วก็จะคนๆๆๆ แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีทุกคนเด้อ อืม ในระยะที่เราแช่โซดาไว้เนาะ เราก็จะมาเฮ็ดแจ่วก่อนทุกคน สำหรับแจ่วนี่ก็มีกระเทียม มะเผ็ด แล้วก็รากผักชีทุกคน รากผักชีบ้านเราเอิ้นรากผักหอมป้อมเนาะ แล้วก็จะโขลกๆๆๆๆแบบนี้เลย อืม สำหรับตำแล้วก็จะมาปรุงใส่แป้งนัวลงไปอีกหน่อยนึง อ่า แล้วก็น้ำปลา แล้วก็กระเทียมที่เราหั่นๆไว้น้อยๆเพื่อว่าให้มันได้มี signature ในการยำกระเทียม แล้วก็บักเผ็ดที่ว่าเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆน้อยๆน้อยๆส่ำนี้แหละทุกคน ไปกลับไปกินกุ่งแช่น้ำปลานำกัน จิ้ว อ่า โอเคเนาะ ที่ทุกคนเห็นก็คือวิธีการตั้งแต่เราเริ่มปอกเนาะจนมาฮอดการเฮ็ดแจ่ว แล้วก็แช่โซดาเนาะทุกคน แจ่วนี้ก็มีแบบนี้ทุกคน เป็นแจ่วขิงเด้อทุกคนเด้อ อืม ราดเลยทุกคน โอ้ เผ็ดฉ่ำๆเลยมื้อนี้ โอ้ น้ำลายแตกเลยว่ะ อืม เอาใส่เบิดเลยเด้อทุกคน นี่ อ่า ก็เรียบร้อยเลย ตกแต่งหน่อยหนึ่งเด้อ เพื่อความสวยความงาม อ๋อ เรียบร้อยทุกคน สำหรับกุ่งแช่นำปลามื้อนี้เนาะ จากสูตรเชฟจ่องป่องแจ่งแป่ง มาลองชิมเบิ่งทุกคน ไป มา ชัวร์ มาพาชิมเบิ่งคำหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด อืม เน้นๆแจ่วนี้ มาทุกคนชิมเบิ่งเลย อืม เนื้อเด้งๆทุกคน อืม แซ่บ อืม เนื้อเด้งในปากขนาด เป็นกับแกมเด้อทุกคนเด้อ ใครอยากจัดซื้อมาเดี๋ยวเชฟจ่องป่องแจ่งแป่งจัดให้ทุกคน ไป ทำนี้แหละ บ๊ายบาย
เออ